หลายคนอ่ะติดตามพี่ดิวใช่ไหมว่าทำไมนามสกุลเหมือนลำไยไหทองคำก็คือเวชกามาใช่ไหมครับเราเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเราเป็นญาติกันหรือเปล่า
เมาฉ่ำยำบันเทิง
จะตอบเลยนะตอบให้แฟนคลับฟังเลยนะ หลายคนอ่ะติดตามพี่ดิวใช่ไหมว่าทำไมนามสกุลเหมือนลำไยไหทองคำก็คือเวชกามาใช่ไหมครับ คือน้องลำไยอ่ะเป็นคนยโสธร แล้วพี่ดิวอ่ะพ่อพี่ดิวก็เป็นคนยโสธรบ้านตาดทองซึ่งในหมู่บ้านนั้นน่ะนามสกุลเวชกามาแทบจะทั้งหมู่บ้านคือเวชกามาแทบทั้งหมู่บ้าน แต่ถามว่าพี่ดิวรู้จักลำไยไหทองคำตั้งแต่เด็กไหมไม่รู้จักรู้จักตอนที่น้องมีชื่อเสียงดังแล้วบังเอิญว่านามสกุลเราอ่ะมีความบังเอิญไปคล้ายน้องลำไย แต่พี่ดิวก็เลยมีข้อข้องใจว่าเราเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเราเป็นญาติกันหรือเปล่าวันนั้นน่ะไปเวทีลำไยไหทองคำก็ไปถ่ายรูปกับน้องนะพี่ก็เลยเกริ่นไปว่าเนี่ยเรานามสกุลเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็อ๋ออะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายรูปอะไรกันเราก็มีความข้องใจว่าเอ้ยญาติเราหรือพ่อเรามีความเป็นเกี่ยวข้องมีความเคยญาติกันไหมแต่ถ้าพี่ดิววิเคราะห์นะครับก็คือว่า คนจังหวัดยโสธรหรือคนบ้านตาดทองนั้นน่ะคนบ้านตาดทองนามสกุลแบบนี้เยอะ อาจจะเป็นสายเลือดเดียวกันก็เป็นได้หรืออาจจะมีความปู่ย่าตาทวดที่เป็นสายเลือดเดียวกันก็เป็นได้แต่สำหรับพี่ดิวกับลำไยตอนเด็กๆไม่ได้รู้จักกันมารู้จักกันตอนเข้าวงการอันนี้คือคำตอบของพี่ดิวที่ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นญาติกันหรือเปล่าแต่ทุกวันนี้นามสกุลเหมือนกันหรืออะไรเหมือนกันแต่ที่มาของพี่ดิวกับที่มาของลำไยก็คือคนบ้านตาดทองบ้านพ่อพี่ก็บ้านตาดทองยโสธร ถ้าพี่วิเคราะห์นะ สำหรับพี่นะก็เป็น feel อาจจะเป็นญาติกันแหละแต่อาจจะเป็นปู่ย่าตาทวดที่เขารู้จักกันแต่เราแต่เรารุ่นหลานรุ่นลูกไม่รู้จักกัน ประมาณนี้ ใช่ครับก็ฝากสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าน้องลำไยกับพี่ดิวเป็นนามสกุลเหมือนกันทำไมเป็นญาติกันหรือเปล่าเนี่ยแต่สำหรับพี่ดิวคือวิเคราะห์แค่ว่า เอ่อ ก็อาจจะมีนามสกุลเหมือนกันแต่อย่างน้อยๆอืม ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ ว่า ถูกไหมล่ะ เออถ้าอยากรู้จริงๆว่าเป็นญาติกันหรือเป็นสายเลือดเดียวกันไหมก็อาจจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรเงี้ยแต่มันไม่ถึงขั้นนั้นแฟนคลับเพราะว่าเราเป็น น้องลำไยก็ดังมากแล้วก็มีชื่อเสียงมากก็พี่ดิวก็ติดตามน้องในฐานะแฟนคลับตัวน้อยคนหนึ่งเท่านั้นเอง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ